ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะค่ะค่ะ
คือ เบอร์นี้โทรหาแฟนดิฉันหลายครั้งแล้วอะค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่าคุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
แฟนคุณอายุเท่าไหร่
แล้วคุณจะช่วยบอกดิฉันได้ไหมว่าคุณเป็นใคร
นี่เป็นเทปเหรอโทรเข้ามาเป็นเทปใช่ไหม
พอดีดิฉันใช้โทรศัพท์มือถือของแฟนโทรกลับไปยังเบอร์ที่โทรเข้ามาตลอด แล้วคุณก็เป็นคนรับโทรศัพท์อะค่ะ
อืม อืม แล้วมึงเอาเทปมาล้อเล่นกับกูอย่างนี้เดี๋ยวกูแจ้งความเอามึงเข้าคุกนะ
หรือหรือคุณจะบอกว่าไม่ใช่คุณ
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีพวกเหี้ยแบบนี้
ช่วยบอกดิฉันหน่อยเถอะว่าคุณโทรหาเขาทำไม
อืม เนี่ยมันจะมีแบบ
คือ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับดิฉันจริงๆนะคะ ดิฉันแค่ต้องการอยากรู้ว่ามันมันมันเกิดอะไรขึ้น คุณคุยกันมานานแค่ไหนแล้ว เอาจริงๆนะคือต้องรู้นิดนึงดิว่าคุณกำลังจีบแฟนคนอื่นอยู่นะ
แฟนมึงรวยเปล่าวะ ควยกี่นิ้ว
บอกเลยว่าถ้าหากคุณยังอยากจีบเขาอยู่อ่ะ คุณก็ต้องแชร์เขากับคนอื่นด้วยนะ
แฟนมึงอะควยยาวกี่นิ้วใหญ่กี่นิ้ว
หากคุณยังจีบเขาอยู่อ่ะ คุณก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่ถูกสวมเขา อย่าหาว่าไม่เตือนนะจ๊ะ
อืม เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมี
<laughs>
เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมีเป็นเทปมาล้อเลียนอย่างเงี้ย มันต้องดำเนินคดีนะมันละเมิดสิทธิ์เรานะคุณผู้ชมรู้หรือเปล่า อืม มันเป็นแอปไง มันเป็นแอปไง แอปอย่างเงี้ยต้องดำเนินคดีเพราะว่ามันทำให้เรา เครียด แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า สมมุติว่าเราอะ สมมุติว่าเราอะไม่รู้ว่าเป็นแอปใช่ไหมเราก็ไปโต้ตอบกับมัน เนี่ยเห็นไหม แย่มากๆใครคิดแอปนี้มาช่วยค้นให้แม่หน่อยเถอะต้องไปแจ้งความเอามันเข้าคุกอะไม่ไม่ไม่เหมาะสม อืม ไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่มันเป็นแอปมันไม่ใช่คนคนโรคจิตมันเป็นแอป นี่ไงไม่เชื่อมึงโทรไปเบอร์ที่มันโทรมาสิ โทรไม่ติดเพราะมันเป็นแอปไง อ่าเอาเบอร์เมื่อกี้ลองโทรดูสิ มันเป็นแอป